น้องโนรายิ่งโตยิ่งฉายแวว แม่เจนี่จัดเต็มแฟชั่นเที่ยวญี่ปุ่น เจนี่เกี่ยวก้อยลูกสาวด้วยแท็กทีมเพื่อนสนิทนานา แอนอลิชาเที่ยวทริปญี่ปุ่นลุคสนามบินของคุณแม่ ธรรมดาแต่เก๋มากหลังจากที่ทำงานอย่างต่อเนื่องมาหลายเดือน นางเอกสาวคุณแม่ซุปตาเจนี่ จึงขอเกี่ยวก้อยลูกสาวสุดที่รักน้องโนราและแท็กทีมเพื่อนสนิท จากแก๊งนางฟ้า นานาไรบีนาและแอนอาริชา ที่พร้อมกับครอบครัวเฮิร์นฟ้า เช็คอินนิเซโกะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ได้สัมผัสอากาศหนาวแบบติดลบและเด็กๆสนุกสนานกับการเล่นสกี ซึ่งก่อนจะบินไปเช็คอินฮอกไกโดในอินสตาแกรมของนานาไรบีนาได้เขียนถึงความน่ารักของทริปนี้ ที่มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นครอบครัวใหญ่ และได้ลงภาพของทุก ในทริปที่อยู่ ในโมเมนต์สบายๆทั้งเว สามีและลูกๆ แต่ที่สะดุดตาสุดๆคือลุคสนามบินของเจนี่ที่มาแบบเรียบๆ พร้อมดูลูกสาวตัวน้อยทุกสถานการณ์ แต่ในความเรียบๆนั้นบอกเลยว่าแม่สวยมาก หน้าเด็กมากจริงๆ โดยเฉพาะกรุ๊ปช็อตที่ 3 คุณแม่แซะภาพร่วมเฟรมกันนั้น บอกว่าพี่สาวของน้องๆมาเที่ยวก็ได้นะเนี่ย